Right, right, turn off the light. We can lose so much tonight. What's the dealio? I love it for too much 5 a.m. Turn radio up, where's the rock and roll? Party crasher, penny snatcher. Call me up if you a gangster. Don't be fancy, just get chancy. Why so serious? So if you fancy you are wrong and not the right way on my underdog. We will never be, never be anything but now. And nitty gritty doesn't lead to place. But you come on and come on and raise your glass. Then come on and come on and raise your glass. Man, my glass is empty. Oh crap.
มุกนะครับ มุกก็ทำได้ดีทีเดียวนะครับ ก็อาจจะมี บางช่วงเล็กน้อยที่เวลาเรา move เยอะๆอาจจะมีเสียงแกว่งๆอยู่บ้าง แต่โดยรวมแล้ว
น้องมุกนะครับทำได้ดีมากนะ ดีไว้มากกว่าที่คิดนะครับสำหรับน้องมุกที่พี่คาดไว้เนี่ยทำได้แข็งแรงทีเดียว แต่มีเรื่องของการร้องเพี้ยนนะครับกับไดนามิกนะครับ ไม่ค่อยชัดเจน
ส่วนน้องมุกวันนี้ผิดคาดมากเลย จากสาวหวานมาเปรี้ยวขนาดนี้นะ เสียงลงต่ำก็ทำได้ดีนะครับ มันอาจจะมีบางท่าที่รู้สึกเป็นบล็อกไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ เหมือนกับเราพยายาม แต่ก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้ แล้วก็บิ้วคนได้พอสมควร มีดึงคนเป็นสูงลงได้พอสมควรนะครับ อาจจะมีเสียงเพี้ยนในเวลากระแทกอยู่นะเนื่องจากความต่อมาของ
เราคุยกับมุกมากดีกว่านะคะ สวัสดีค่ะก่อนจะคุยกับมุกพี่ขอทำท่านี้
สวัสดีค่ะ
อย่างเงี้ยค่ะ ใส่เลย เพราะที่จริงแล้วมุกเนี่ยเป็นสาวหวานนะคะแต่วันนี้นี่เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นสาวพัง พังจริง ๆ ค่ะวันนี้นะคะ
ก็เราก็เป็นมาแล้วไง
ใช่คือหนูผ่านช่วงนั้นมาแล้วค่ะ นะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเห็นบอกว่าครูแดนซ์ช่วยกันเปลี่ยนลุคมาก แต่ว่ามุกเนี่ยถึงขนาดเครียดมากคือกินข้าวไปร้องไห้ไปด้วย ที่จะต้องเป็นลุคแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็คิดว่ามันยากค่ะ เพราะว่าอาจจะขัดกับบุคลิกค่ะ
เพราะปกติเราเป็นคนไม่พูดเลย
ก็พูดค่ะ
แต่พูดน้อยมาก แล้วก็นิ่มนวลแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าน่ารักมากวันนี้เปลี่ยนแปลงได้เต็มที่นะคะ เป็นพังนะคะ มีอะไรจะพูดกับคุณครูแดนซ์หน่อยไหมคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณคุณครูแดนแล้วก็คุณครูด้านอื่นด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็คือครูก็จะบอกว่าให้เราเชื่อก่อนนะคะ แล้วก็ มันจะทำได้ดีค่ะ ถ้าเราเชื่อแล้วก็ เข้าไปอยู่ในตัวนั้นนะคะ
ค่ะ วันนี้น้องจะได้คะแนนอีกเยอะเลยถ้าน้องทำท่าแบบพี่เมื่อกี้ค่ะ ดีมากค่ะ
ฟุกครับ
ครับ